ผู้บ่าวนอนนานะครับเนาะยินดีต้อนรับ FC เขาอ่าสู่ช่องนะครับเนาะเพื่อว่าเฮาสิได้ไปอ่าสัมภาษณ์เลขสดหวยสูตรสดๆของผู้บ่าวนอนนานะครับเพิ่นก็เข้ามาโดยที่ว่าอ่าเลขสูตรของเพิ่นก็เฮ็ดอ่าบ่คือสูตรของเพิ่นนี่ก็แปลกๆนะครับ FC ครับอ่าอ่าครับเนาะอ่าเพิ่นเพิ่นก็เลย อ่าเอาจังไดก็เข้าไปฟังจากปากของเพิ่นเนาะครับ FC ครับ
อันนี้คืองวดใหม่เนาะ
อ่าแม่นบ่อันนี้เป็นงวดใหม่ครับ
วันที่สิบเจ็ด
อันนี้เป็นงวดใหม่
มกรา
หนึ่งงวดใหม่ครับ
อืม
ครับ
ค่ะสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นสูตรของเพิ่นนะครับเด้อ FC ครับ
เสียงเป็นกำลังจับปูให้นะครับเด้อใจเย็น
อันนี้คือเลขสูตรเนาะค่ะเนาะสำหรับบ่าวนอนนาเนาะค่ะ เข้าตลอดนะคะ เป็นเลขสูตรส่วนตัวเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาค่ะ FC ชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านนะคะ ในคลิปนี้ก็ใช้
ๆครับผม
บ่าวนอนนาจนได้สูตรเลขเนาะค่ะเนาะ
วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ครับ
อืม
อ่าจับปูเด้อครับเด้อ
อันนี้เต็มมันวะครับ สูตรเต็มมันมัน
ครับสูตรเต็มครับ
ตัวนี้ยังเต็มอยู่พี่น้องยังไม่ได้ตัดเลยครับ
ครับได้ยินเสียงเสี้ยนนะเด้อครับ เด้อ
เพิ่งได้ยินเสียงนี่นะครับ
ครับ เพิ่งได้ยินเสียงนะครับเด้อ
เสียงบ่ค่อยเสียงก็บ่ค่อยเว้า
โอ้นอนนอนอยู่จังซี่นี่
อ่า
ได้ฝันได้หยังเที่ยบ่ครับนี่เซียน
ฝันก็บ่ได้เกี่ยวกันกับเลขกับเบอร์หรอกครับ
โอ้
ฝันไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ฝันบ่ได้เกี่ยว อันนี้คือเลขสูตรกับของขึ้นมาเลย
ครับ
ครับผมเฮ็ดทุกงวดก็มีแต่สูตรแม่นบ่ครับ
ครับ
ครับมื้อนี้เพิ่นเปิดตำราให้เบิ่งเลยครับเด้อเซียนเพิ่นเปิดตำราให้เบิ่งเลย
ดูกันสดๆครับผม
ดูกันสดๆเลยครับ
ฟังกันสดๆเลยครับ
นอนในบ้านบ่ได้แม่นบ่ครับนี่
ก็นอนคือกันแหล้วครับ
โอ้เคยยินข่าวว่านอนในบ้านบ่ได้ว่าผู้คนมาหลายนะครับ
ทั้งหมู่บ้านครับมาขอ
โอ้มาขอทั้งหมู่บ้านเลย
ครับ
เบิดเบิดบ้านพี่น้อง
เบิดบ้านเลย
หมดบ้านนี่บ่มีจักคนซะแล้วเนาะ
ครับ
อย่าระวังเกือบนะครับพี่น้อง บักนี้รักจะเกือบอย่างเดียว
หน่อยนะ
มาหน่อย
ครับก็รอแป๊บหนึ่ง
เน้นเก้าสามตัวเดียว FC ครับ
นะครับเด้อเซียนเป็นวงให้แล้วเก้าสามนะครับจดไว้ครับ เพิ่นบ่ให้หลายตัวครับเซียนนี่ครับ สวัสดีครับ
นี่สูตรเต็ม
พวกนี้เป็นพวกสูตร
ฮะ
อืม
พวกนี้เป็นพวกสูตร
พวกสูตร
อืมต้น
ข้างล่างนี่เป็นสูตรพี่น้อง ตัวข้างล่างนี่เป็นสูตร แต่ว่าตัวจับคู่จับข้างออกมาแล้ว
แต่ แต่ว่าวันนี้ก็ถิ่มบ่ได้นะครับเลย
โอ
อืมสิบ่ได้เนาะ
้
ครับ
อืม
โอ้ม่วนบ่วงกะทิมบ่ได้
ครับ
อืม แต่ว่าตัวเน้น
แต่ว่า เน้นๆก็คือเก้าสามมันบ่ครับ
ครับโอกาสมาหลายคือกัน
ครับผม
อืม ครับ
ครับไอ้ตัว
รับแปดรับแปดก็มีแปดหนึ่งแปดสองแปดสามฮอดแปดห้าพี่น้อง
อืม
รับเก้ากับฮอดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่และเก้าห้าเป็นเลขสองสี่หกแปดเก้าตัว
อืม แปด
ที่ว่าท่านได้ตัดพี่น้องเนาะ
อืมแต่ว่าเพิ่นตัดลงมาแล้ว เหลืออยู่
ตัวเดียวโข
ตัวเดียวคือเก้าสามครับ FC
ครับผม
แต่บ่มักจับคู่ให้ก็
อืม
หาจับก็ได้ครับนี่น่ะ
เออ หาจับเอาก็ได้เห็นบ่
ครับ
ครับ
อืม
ถ้าตัวนี้บ่มัก
ถ้าบ่มักนะ
อืม
ถ้าว่าเพิ่นบ่วงเดียวมาให้แล้วบ่มักโอ้มักตัวนี้แปดสองเด้หรือว่าแปดสามเด้อก็แล้วแต่ท่านนั่นบ่ครับ
อืม แม่นแต่ว่าของเพิ่นนี่บ่มีพลาดนะครับ FC
โอ
อืมของเพิ่นนี่บ่มีพลาด
้ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ งวดก่อนก็สามศูนย์ก็วงกลมให้นะครับ
อืม วงกลมให้เต็มเต็มๆเลยอืม
งวดก่อนกับวงกลมครับพี่น้อง วันนี้ก็วงกลมตัวเดียวทนๆ
ตัวเดียวมันทน
โอ
โคโล
้
บ่รู้
อืม
บ่ได้หลายตัวครับ
บ่
ครับผม
บ่หลายตัวบ่ยาก
นี่นะครับเด้อครับเป็น
เลขลักก็ขึ้นลักแปดก็ขึ้นแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแล้วก็เก้าหนึ่งเอ้เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแต่ที่เน้นๆเลยก็คือเก้าสามครับพี่น้อง
อืม อืม
บ่หลายตัวครับ ตัวเดียวโคโลแม่นว่าพอสวัย
แม่นตัวเดียวโคโลอืมหมดก่อนกับวงให้คือสามศูนย์ก็เข้า
ครับ
งวดก่อนที่เน้นให้ก็คือมีอยู่สามตัว
ของเพิ่น อืม
อืม
สี่คู่
สามตัว
เมื่อตอนสามคู่
อืมสามตัวบอก
งวดก่อนแมนครับงวดก่อนสามตัว
อืม เอาสันติ
แปดหนึ่ง
ลืมสตินพอยซะได้
สอง แปดสี่
อืม วิ่ง
อ่ามีวิ่งให้พร้อมครับบาทนี่
แปดเก้าศูนย์
วิ่งแปดวิ่งเก้าวิ่งศูนย์เนาะค่ะ
วิ่ง อ่าวิ่งแปดวิ่งเก้าวิ่งศูนย์ครับ FC
วิ่งแปดวิ่งเก้าวิ่งศูนย์ครับพี่น้อง
อืม
บนล่างล่ะ
วิ่งบนล่างครับนะ
จะว่าเน้นบนรางนะพี่น้อง แต่ว่าส่วนหลายของเพิ่นนี่เน้นๆเลยคือออกรางอย่างเดียวสอง
อืม อืม
ครับ
สามหวดไม่ติดมานี่ <laughs> ลงราง
อืม แล้วลงล่างอย่างเดียว
ก็อยากอยากเดินล่างดิ
อืม
ล่องรางโคโลเลยพี่น้องซื้อรถผู้ใดจึงซื้อ
อืม
ส่วนมาก
รัฐสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น
ครับ มันจะออกมันจะออกเลขไทายเห็นบ่ครับทางมาเลขไทายสองตัว
มาเต็ม แม่นครับ
อืม
ครับโอ้
แม่นครับ
ครับ
ยืมปากกา
สามหมวดหลังนี่ล่างล้วนๆ
ล่างล้วนๆเลขไทายอ่าสองตัวนะครับเนาะ ครับ
ถือใจครับถือใจ FC เลยถือซื้อลอตเตอรี่ก็โป๊ะหล่นนะ
อืม อ่าซื้อง่าย
โอ
แม่นครับ
้
อืม
นี่ครับเด้อ
วิ่งแปดวิ่งเก้าวิ่งศูนย์
ครับวิ่งแปดวิ่งเก้าวิ่งศูนย์
ครับ
ค่ะถ้าภาพบ่ชัดเจนจั่งใดทางช่องแตงโมก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะค่ะ
อืม
จดไว้เด้อครับ FC
ครับชุดนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับเซียน
อ่า
แต่มันเจเพราะเขาทุกงวดแหละครับ
มั่นใจท่อเก่าทุกงวดคืองวดเมื่อกี้นี่แม่นบ่ครับ
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อากาศมันใจหลายก็บ่ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับก็
ก็เพื่อไปเดีย
ค่ะก็เป็น
เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ
อืม
เป็นเป็
ครับ
ครับ
นเพียงแค่แนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะค่ะ
แต่ถ้าเตรียมร้อยหลายก็
อืม
บ่ทัน
เปลี่ยนไปบ่ได้เนาะครับ
ครับคันที่เตรียมร้อยหลายยาม
ค่ะ
FC บ่ถึงมากก็ย้านเสียใจเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็เสียไว้เครื่องหนึ่งบ่เสียไว้เครื่องหนึ่ง
ครับ
อืม
เลขจะลักตัวแปดตัวเก้าตัวเก้าตัวตัดมาแล้วเหลือตัวเดียวโคโล แต่ว่าท่านใดสิบ่มัก
ครับ
บ่มักตัวที่เพิ่นบ่งให้ก็มักตัวใดหรือว่ามักเก้าสี่เก้าหยังก็จับได้พี่น้อง
อืม อัน เอ่อขอถามหน่อยเสียอันเซียน อันคือเฮ็ดจังซี่นี่มันเขาว่าจั่งใดเป็นกากบาทไว้
แต่ว่าตัวนี้มันมันก็เป็นอีกสูตรสูตรด้วยไม่อีกสูตรหนึ่งครับ
โอ
อื้ม
ตัวนี้ก็จับใส่ได้คือกัน
ครับ
คือตัวนี้เห็นบ่
ครับจับแน่นั่นแหละ
อืม ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้โอ
เพิ่นจับมาให้แล้ว
ค่ะมักสา
้มันจับมาให้
ครับ
มหา
แล้วครับ
คือคือ
ก็เอาสามหามักสี่
อืม
ครับผม
หาสี่เก้าค่ะ
อืม
แล้วแต่ FC เฮาสิจับใส่ตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะมักตัวที่เซียนนอนหน้าวงกลมให้กระจัดเลยค่ะ
อืมอืม อืม อืม
เก้าสามค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็คักตัวเพิ่นว่าตัวนั้นเก้าสามเพิ่นวงให้ไว้ให้แล้วเนาะครับ
ครับ
ครับเพราะว่ามันก็สามารถจะมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
FC อืม
ครับ
อืม
อืม ที่เพิ่นเฮ็ดตัวเลขไว้ให้เพิ่นมาจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วบ่ต้องให้จับยากบ่ต้องไปคิดยากเลย
อืม แม่นแม่น
ครับวงกลมให้พร้อม
อืม
ครับผม
ค่ะก็นี่ก็เป็นแนวทางของเซียนนอนนาเนาะค่ะเนาะค่ะ แคปหน้าจอแล้วค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
เพราะว่าก็บ่อันบ่เข้าใจว่าตัวนี้เพิ่นเฮ็ดไปจั่งซั้นว่าซั่นดอกว่า
โอ้ อันนั้นเป็นสูตรของเพิ่นครับ
เออสูตรของเพิ่น
ครับมันมันจะเป็นคนละสูตรครับ
ครับ ครับผม
อืม
อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นห้ามเข้า
ครับ
อืม
ห้ามเข้าหรือห้ามจอดนะ
เออ
บัดนี้สิมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
แต่อัน ห้องสุดท้ายก็อยู่นี่เด้อครับเนี่ย
ครับ
อืม
จับทีเดียวแล้วเลย
ครับ
ตัวเดียวโคโลเลย
แล้วก็ แล้วก็วางออกมาแล้วก็สิบ่เปลี่ยนครับตัวเลขครับ
โอ
อืม
้
สิบ่สิบ่เคยเปลี่ยนครับ
เฮ็ดแล้วแล้วเลย
ครับเลี้ยวๆเลย
ครับ
อืม อ้าว
แน่นอนบ่จ้ะวะ
แน่นอนแน่นอน
อืม
ครับเซียนนี่
ครับ
ว่าท่านผ่านจักแซ่ความ
เออบ่ทันพลาดจักเทื่อ
ครับ แน่นอนดีๆครับเฮ็ดทีเดียวแล้วเลย
อืม
แม่น
อืม
หันมาทางพี่นำบ่กระดาษ
ครับผม
อืม
ครับผมโอเคครับ FC เพิ่นวิน
โอเค
อืม FC เพิ่นวิน
ครับผม
อืม
เพิ่งเด็กกลับหัว
มัน
ครับผม
อืม
ดีกลับหัว
ค่ะ ทาง
แม่นอีหลีตัว
วันนี้ทางช่องแตงโมที่ถามเนาะไอเซียนนอนนานี่ นอนนาผู้เดียวบ่ค่ะ
แต่นอนบางมื้ออะพี่ซ้ายก็นอนนำครับ
หรือ อืม
บางมื้อก็บ่นอนดอก
บางมือก็บ่นอนดอกติ
อืม อืม แต่ฉายาซื่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
สายาเซียนนอนนาเนาะ
อืม
นอนดีๆก็พุ่นละประมาณหน้าฝนหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพุ่นล่ะครับ
ครับผม
อืม
อืม
น่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพราะว่าเราขี้คร้านเที่ยว
หน้าแล้งก็ ครับหน้าแล้งก็เที่ยวไปเที่ยวมา
อืม
ครับก็เป็นตัวเลขที่หาซื้อได้ง่ายเด้อครับ เด้อวงให้พร้อมครับสำหรับผู้ทุนน้อย ครับเซียนเพิ่นวงกลมให้เลยครับ
อืม
ซื้อง่ายครับเลขตัวนี้งวดนี้
ครับง่ายครับ
ค่ะ
ซื้อง่ายอีหลีงวดนี้
ของเรานี่ซื้อง่าย ทุกงวดก็ซื้อง่ายของเราบ่หลาย
บ่หลายตัวบ่มั่วตัวพร้อม
บ่หลายตัวอืม
มันหลายกล้องค่ะ
อืม
เนี่ย
เพิ่นว่าคือบ่จับขึ้นให้เบิ่งว่ามันหลายกล้องซั้นเนาะ
เอาจับจับเลยเจ๊บูจับเลย
โอ้
เอาข้อยเฮ็ดไว้ให้อยู่
อืม
อืม
นะครับเด้อ FC
อ้าวเพิ่นบ่เห็นติ
ครับจดไว้
มันบ่เห็น
เอาเอาไป
ครับ
อืออ้าว
เอา ฝากต้อนพี่น้อง FC ครับขอขอขอบคุณขอบคุณ
อืม
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะบ่าวนอน
แนวทางจาก
อ่า
นาเนาะค่ะ
เซียนนอนนาเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ อ่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าครับ
ค่ะสวัสดี
ครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะเซียนนอนนาค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คร
ะ
พี่ครับ
นะครับ
ับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ให้แนวทาง FC ครับ
ค่ะ เพิ่
อ่านี่ก็คือเป็นอ่าสูตรของเซียนนอนนามือนี้นะครับเนาะผู้บ่าวนอนนาครับ FC อ่าผู้บ่าวนอนนามือนี้ก็ให้สูตรมาอ่าส่วนตัวเลขก็คือ 8 2 8 3 8 4 8 5 9 2 9 3 9 4 9 5 แต่เพิ่นวงกลมให้ตัวเดียวเลยครับ 93 ครับ FC ครับอ้าวก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะก็อย่าลืมจดไว้ติดตามไว้ครับ เอาไปเน้นไว้เพิ่นว่าเป็นได้เบิดทุกตัวนะครับเด้อเพิ่นบ่ให้ถิ่มนะครับเด้ออ่าส่วนสิมักตัวใดหั่นก็เอาไปตัดเอาเล่นเอาเนาะครับเนาะ FC ครับอ่าเฮากลับแน่ละครับ FC อย่าลืมกลับนะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนคอย FC ของพ่อไสวจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีทุกคนทุกคนนะครับ เด้อสวัสดีครับ สวัสดีครับ